วันนี้ก็โอ้โหมา ซ่อมคอมนะครับ ลงโปรแกรม test โน้ตบุ๊กนะครับ ตาลายแล้ววันนี้ พอดีเครื่องสแกนนะ ลูกค้า คือจะทำกรอบพระนะครับ เขาก็ใช้เครื่องสแกนซึ่งสแกนรุ่นเก่านะครับ บางทีมันติดตั้งยากนะครับใน Windows เนาะต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับ ถ้า Windows 11 เนี่ยอาจจะลำบากนะครับสำหรับเครื่องสแกนรุ่นเก่านะฮะแล้วก็โปรแกรมที่มันค่อนข้างจะเก่านะครับต้องเป็น Windows 10 นะครับกำลังดีนะครับผม นะครับ นี่ต้องบอกว่าเครื่องสแกนตัวนี้นี่ ต้องบอกว่าเช็ครายละเอียดกว่าจะเซตค่าได้นะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ มันเป็นที่ Windows แล้วก็รายละเอียดของ driver นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ สายไม่ดี สายไม่ดี ตัวสายนะไม่ดีนะมีปัญหานะครับ เนี่ย อันนี้มันสแกนแล้วนะครับ ผมทำอยู่เกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ผมก็เข้าใจว่าเครื่องมันดี ผมว่าสายไม่ดีนะ พอดีผมพับสายดูนะ มันสายมันหักอะผมว่านะเห็นไหมฮะ พับสายดูแล้วก็หักสายไว้ แล้วก็ลองเช็คดู มันถึงสแกนให้นะ ถ้าปล่อยสายเลยธรรมดาเนี่ยไม่สแกน มันจะบอกว่า มันจะฟ้องว่า เหมือนกับว่า เนี่ยมาแล้ว นะครับ เหมือนฟ้องเหมือนกับว่าเนี่ยฮะนี่มาแล้ว เหมือนกับว่าให้เช็ค พอร์ต สาย USB การเชื่อมต่อนะครับ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นที่ driver เพราะว่าจับสองฝั่งมันก็แน่นนะครับ สำหรับเครื่องสแกนนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ไอ้กรอบพระพี่เขานะครับ เครื่องทำมาหากินเลยนะครับ ตาลายอยู่ตั้งนานแล้ว อันนี้ก็อันนี้หรือเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนแบตนะ ก็พอดีสงสารลูกค้าอยู่พอดีแนะนำให้ซื้อแบตใน Shopee ทีนี้แกไปสั่งซื้อนะครับ เคสนี้นะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สั่งซื้อเสร็จนะครับ แล้วก็ เอาไปให้ เขาใส่ให้นะ เอาไปให้ร้านแถวบ้านนะ อยู่ไกลแกอยู่ไกลเนี่ยหนองจอก ผมอยู่มีนบุรี เพราะว่าผมก็บอกว่าสั่งซื้อเองได้ แล้วก็ ถ้าร้านใกล้ร้านไหนก็ให้เขาใส่ให้หรืออะไรก็ได้ ไม่ต้องเอามาถ้ามันลำบากนะ พอดีแกลองไปสั่งเองแล้วก็ให้เขาใส่ให้นะครับ ปรากฏว่าแบตใช้ไม่ได้ แกก็คิดว่ามันใช้ได้นะ ใส่แล้วอะ ทีนี้รู้สึกว่าวันนั้นจอมันลาย ผมไม่แน่ใจเป็นที่แบตหรือเปล่า จอมันลาย หมายถึงว่า เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนจออีก เอ้า ผมวันนั้นผมก็เลยบอกว่า เอ้าวันนั้นผมเทคจอมันใช้ได้นะครับ ปกติด้วยเปิดไม่มีปัญหาเลย มันจอแพงในรุ่นเนี้ย ทัชสกรีน นะครับ แล้วก็ Full HD จอ 13 นะครับเนี่ย 13 นิ้วของ Dell ตัวนี้ สุดท้าย ผมก็เลยบอกงั้นเอามาดู พอเอามาดูเสร็จปุ๊บผม test แบตอ้าวแบตใช้ไม่ได้ ทำไมไม่คืนเขาล่ะครับ ผมก็เลยแกคือ ผมก็เลยบอกแกนึกว่าใช้ได้นั่นน่ะ คือเสียบมันไม่เข้าเลยนะครับ ก็คือเสียบเอาอะเสียบที่ชาร์จเอา นะปรากฏว่าลองคืนดูครับ ผมก็แจ้งไปเพราะว่าถ้าซื้อจาก Shopee เหมือนมันคืนได้นะ แต่ทีนี้ว่ามันเลยเวลาคืนแล้วมั้งเขาก็เลยคืนแล้วมันมีปัญหานะครับ เวลาสั่งของจาก Shopee นะ ผมแนะนำเพื่อนๆนะ คืนถ้ามีปัญหานะครับ ก็เอามาลอง test ใส่ปุ๊บ ถ้ามีปัญหาคืนเลยนะครับ อย่าเพิ่งกดรับนะครับเพื่อนๆไม่งั้นมันจะมีปัญหา ตัวนี้น่าจะสั่งมาน่าจะ900อ่ะผมแน่ใจอ่ะ อ้าวมาจากไหนเนี่ยหมด950 990โอ้โห นะครับ คืนไม่ได้ ซื้อมายังไม่ถึง น่าจะถึง10วันยัง10 15วันยังไม่แน่ใจเนี่ย พอดีเอาไว้นานไงมันก็เลยตัดแกว่านะ นะ แย่เลย เฮ้ย อันนี้สุดท้ายแกเลยเอามาให้ผมสั่งให้แล้วจะให้สั่งจอบอกโอ้จอยังดีอยู่เลยพี่เดี๋ยวเอาแบตมา test ก่อนแล้วกัน ถ้าจอมีปัญหาก็สั่งเพราะอะไรทำไมผมถึงยังไม่อยากสั่งให้เพราะว่าผมเปิดแล้วจอมันใช้งานปกติ นะครับแล้วถ้าสั่งในจอแพงรุ่นเนี้ย ไม่อยากจะคิดเลยว่าซื้อตัวใหม่จะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็แนะนำลูกค้านะถ้าอันไหนที่มันมีปัญหาถ้าไม่คุ้มเนี่ยผมก็ว่าจะ แนะนำเขาซื้อใหม่แต่ถ้ามันมีแล้วเปลี่ยนได้ก็ไม่มีปัญหานะครับพวกนี้ นะครับเพราะว่าจริงๆเครื่องมันดีอยู่นะตัวนี้แค่แบตไม่ดีแล้วก็ คือผมไม่รู้ว่าแบตพอใส่เข้าไปแล้วจอเขาเป็นเส้นอะลายๆ แต่ผมเอามา test มันก็ไม่เป็นไรนะผมถอดแบตออกแล้ว นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับเช็คจนแบบ โอ้โหว่าเสียจริงไม่เสียจริงอะไรกันแน่นะครับเนี่ยอย่างเครื่องพวกนี้ มันเก่าแล้วนะเพื่อนๆนะ พอเวลาเราเอามาเชื่อมต่อนะครับลงไดเวอร์อะไรเงี้ยมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของ อายุงานนะครับคือเครื่องสแกนเนอร์เนี่ยส่วนมากนี่เสียยากนะเพื่อนๆนะเสียยากเลยผมบอกเลยว่าเสียยากถ้าเป็นรุ่นนี้นะใช้สแกนอย่างเดียว แต่ปัญหามันอยู่ที่ driver นะครับการ support Windows แล้วก็ สิ่งสำคัญสายนะครับสายนี่สำคัญเลย นะครับ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ เนี่ยผมงมมา2 ชั่วโมงแล้วหนักกว่าลง Windows อีก <laughs> โอ้ทำยาก นะครับผมโหลดโปรแกรมโหลดนู่นโหลดนี่มาเพียบเลย เดี๋ยววง driver โปรแกรมเสริมนู่นนี่นั่นมา test ตั้งนานนะตัวนี้ต้องบอกก่อน นะครับผมก็ว่ากันไปเนาะก็ดูแลกันให้ นะมันเป็นงานของเขาเรียกว่าทำมาหากินเอ๊ะตัวนี้ทำไมมันเครื่อง มันช้ามากนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่นะของลูกค้า เดี๋ยวผมจะแกะดูก่อนว่าเอ๊ะแรมเพิ่มไปอย่างทำไมมันเห็นแค่2 กิก นี่นะครับ เดี๋ยวดูให้ลูกค้าก่อนนะครับ